พี่น้องมื้อนี้คู่ฮักสาวอีสานสิมาเบิ่งผักน็อคน้ำ เราก็บ่เคยได้ยินจักเที่ยเนาะ เดี๋ยวให้พี่ปอนมาเบิ่งว่าเพิ่นว่าผักน็อคน้ำมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เอ้า อันผักน็อก น็อคน้ำมันเป็นจั่งใดพี่ปอน
อาการเป็นจั่งซี้
นุ่นว่านุ่นเห็นแต่มื้อวานแล้วนะ
เหี่ยว ก็บ่ บ่ได้เข้ามาเบิ่งมื้อสองมื้อ เพราะว่าหยัง
เออ
ก่อนหน้านี้ก็สดชื่นดี ไม่เป็นอะไรเหมือนฝั่งโน้น
เออ เออ
บัดนี้
ยอดมันเหี่ยว
แม่น
เออ ยอดมันเหี่ยว
แต่ว่าลูกก็ดกนะ เพิ่งเป็นวันสองวัน
เออ
เพราะว่าหยัง ไอ้ พี่ปอนว่าน้ำมันเหลือน้อย ย้านมันแห้งก็เลยมาเปิดน้ำใส่บัดนี้ เปิดน้ำใส่แล้ว
เออ
แล้วบ่ได้เติมปุ๋ยนะ เปิดน้ำเปล่าใส่ซื่อซื่อแล้วบัดนี้
เออ
ลืม มันเลยเต็ม
อืม
น้ำเลยเต็ม เต็มกล่องเลย
เออ ผักอันนี้เขาต้องการอากาศนำแม่นบ่
ผักทุกอย่างแหละต้องการอากาศหมด เมื่อต้นโตเขาจะมีรากเยอะใช่ไหม
เออ อืม
บัดนี้เขาเปิดน้ำเต็ม เต็ม ไอ้เต็มกล่องแล้วก็มันท่วมราก โคนรากเขา
เออ
นี่เขาเอิ้นว่าอาการของผักน็อคน้ำมันจะเป็นจั่งซี้
เออ
มันตาย
มันสิคืนบ่บัดนี้
อ่า ลองดูดน้ำออกเบิ่ง อันนี้ อันนี้ก็บ่ทันรู้คือกัน
อ๋อ ดูดน้ำออกก่อนเนาะ
ลองดูดน้ำออกเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้เอาออกเบิด แต่ว่าให้เว้นช่องว่างระหว่างรากของเขาน่ะ
เออ
ให้มันมีช่องว่างสักประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วรากมันหลายเดะ
อืม อ๋อ
รากหลาย
อ่ะเปิด เปิดให้เพิ่นเบิ่งได้บ่จักหน่อย
ได้ได้ได้
เปิดขึ้นได้บ่
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ เออ เออ เออเห็นแล้ว
เนี่ยสุข สุขภาพรากเขาก็ ก็ดีอยู่แต่ทำไมเหี่ยว
อืม อืม
เพราะว่าพี่ปอนเปิดน้ำใส่เต็มกล่องเลย อมรากเขาฮอดข้างบนพู้น
เออ
นี่แหละ คืออาการแรกที่ครูฮักสาวอีสาน ครูฮักสาวอีสานพ้อ
อืม
คือการอาการน็อกน้ำที่เพิ่นว่านี่ล่ะ
อืม
เนี่ยมันต้อง ต้องดูดน้ำออกให้เขามีช่องว่างจักหน่อยระหว่างรากเขา
อันนี้ปั๊ม ปั๊มออก
แม่น
ถ้าดูดออกพอประมาณเนาะ เพื่อให้มีช่อง
แม่นแม่นเขาบ่ บ่ให้น้ำเต็มกล่องแค่นั้นแหละ
อืม อืม
อืม
มีต้น มีกล่องเดียวนี่บ่ที่เป็น
แม่นกล่องเดียว แต่ว่า
นี่พี่น้องมันสิเหี่ยวเหี่ยวจั่งซี้ ยอดมันจะตก ผิดจากที่ ที่โตบ่นอก อันนี้โตนอกให้เบิ่งก่อน ยอดมันจะเหี่ยวลง ใบมันจะเฉา ที่อันนี้ อันนี้โตบ่นอก
อันนั้นน้ำบ่เต็มกล่อง
อืม น้ำบ่เต็มกล่อง ใบมันจะสดสด
แต่ว่าก็หลายอยู่ สิได้เอาออกคือกัน
อืม ใบมันจะสดสดจั่งซี้ ใบจะบ่ บ่งอลง ใบจะสดชื่นนะ แล้วเราเอาน้ำออกบัดนี้ เราต้องเติมปุ๋ยเติมหยังให้เขาบ่หรือว่าเอาแต่
ก็เดี๋ยวรอให้เขาฟื้นก่อน ให้เขาฟื้นก่อน เพราะว่าปุ๋ยเก่าก็ยังมีอยู่
อืม ต้นเหี่ยว ต้นเหี่ยว สังเกตคือหนึ่งต้นเหี่ยว อิหยังอีกบ่
ก็มัน มันต้นใหญ่แล้วล่ะ เราอย่าเติมน้ำเต็ม
อืม อันนี้เราบ่ต้องเปิดน้ำ
แม่น ผักอย่างอื่นคือกัน พวกสลัดพวกอะไรก็กัน ก็คือกัน สิมีอาการน็อกน้ำคือกันนะ ใส่น้ำหลาย เขาบ่มีออกซิเจนให้เขา อ่า ถ่ายเทนะ ให้เขาได้หมุนเวียน
จักมื้อเราจั่งมาเบิ่งเที่ยหนึ่งบัดนี้เวลาเรามาสำรวจ แบบว่าถ้าคนบ่มีเวลาอีหลีอะเพิ่นเฮ็ดงานประจำจั่งซี้นะ
เฮ็ดงานประจำ จริง ๆ มันก็ดูเช้าดูเย็นได้นะ ทำงานประจำ แต่ว่าถ้าไม่นี่จริง
อืม
ๆ ก็เว้นวันหนึ่งก็ ก็น่าจะได้อยู่
อืม
แต่ทางที่ดีอะ ดูทุกวันเถอะ <laughs>
ยิ่งหน้าฝนก็แฮ่งยิ่ง
แม่น แต่ว่าคันผักต้นน้อยมันบ่ได้เปลืองน้ำ
อันนี้เนาะ
มันเขาบ่กินน้ำเบิดบ่หลายอะนะ ก็สิบ่แห้งไวดอก บ่ค่อยได้เบิ่ง แต่ว่าคันต้นโตเนี่ย รากเขาจะเยอะ กิน กินน้ำเยอะ ต้องขยันดูหน่อย
ให้ระวังเรื่องน้ำเนาะ
แม่น
น้ำหลายไปก็บ่ดี น้อยไปก็บ่ดี
แม่น อันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเอาออกอีก
อุปกรณ์ดูด ถ้าบ่มีอุปกรณ์ดูดคือพี่ปอนนี่ตักออก
ตักออก <chuckles>
เออ ตักออก
แต่ว่าอันที่จริงนี่เรา เราตั้งอยู่ที่สูงมันสิดูดง่าย
เออ อืม มันต่ำ
แต่ว่านี่ก็ถือว่าสะดวกสำหรับเราล่ะ เรา ถ้าเรายกขึ้นสูงนี่มันก็สิมีผลต่อต้นต่อรากของเขา
อืม แต่ว่ามันก็ยกสูงก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันจะขึ้นสูงอยู่แล้วเนาะ มะเขือเทศเราต้องเฮ็ดค้างเฮ็ดเทิง
แม่นแม่น แม่น
เอาถ้วยตักบ่
ไม่ ไม่เป็นไร อันนี้ก็ออกอยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวจะพอแล้ว
ข้อควรระวังเด้อพี่น้องกับการปลูกผักไฮโดร อันนี้เรายกตัวอย่างเป็นมะเขือเทศที่พอดีพี่ปอนเพิ่นว่าอั่นเพิ่นมาสำรวจสวน เพิ่นว่ามันน็อกน้ำ
เราบ่ได้มีเวลาเบิ่ง พอมาเบิ่งเทื่อหนึ่งน้ำแห้งแล้ว เปิดน้ำใส่บัดนี้ เอ้า เปิดใส่แล้วก็ลืมบัดนี้ เต็มเลย เป็นจั่งใดน็อกน้ำซ้ำ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้อีกก่อนเนาะ มีคลิปอิหยังฝาก
ก็ ก็คือ ก็คือ ข้อควรระวังเลยเนาะ
อืม
ผักต้นโตนี่
กับปลูกผักไฮโดร
ระวังเลยเรื่องผักน็อกน้ำ
ทุกชนิดผัก
แม่น
เพราะว่าผัก
อย่าให้น้ำเต็ม
ผักแต่ละผักเพิ่นก็ต้องการอากาศเนาะ
โอเค
ถ้าที่จริงถ้าผู้ใดเพิ่นสำรวจหรือว่า
เนี่ย
เออ อันนี้น้ำน้อยอะ
เนี่ยเห็นไหม ไม่ บ่มีน้ำ
เดี๋ยว
น้ำน้อย
เดี๋ยวอันนี้บ่มีน้ำเด้อพี่น้อง
อืม อืม
แต่ว่าบ่มีน้ำเพิ่นก็อยู่รอดอยู่ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว
มะ บ่แม่นบ่มี มีแต่มีน้อยบ่ได้ท่วมตรงนี้นะ
อ๋อ บ่ได้ถ่วมหาเดี๋ยว
ใช่ ก็คือเขายังกินน้ำได้อยู่ กินปุ๋ยได้อยู่
อ๋อ เออ
เขามีอากาศถ่ายเทข้างในวนเวียนได้
เออทีนี้น้ำมันน้อย
เออ มันก็เลย ไม่เป็นไรไม่เหี่ยวไม่น็อกน้ำ
เออ เออ
แต่เมื่อกี้เป็นอาการของผักน็อกน้ำภายในวันสองวันเลย
เออ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเติมปุ๋ย ผักที่ต้นต้นโตเติมส่ำใดปุ๋ยจั่งใดบักเขือเทศ
เออ ที่จริงมันมันเก็บผลเก็บอิหยังได้แล้ว
เรา
เราถ้ามีปุ๋ยเดิมอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเติมปุ๋ยก็ได้นะ เติมแค่น้ำเปล่าเลี้ยงไว้
อ๋อ
กินจนกว่ามันจะหมดลูกนั่นแหละ
มันจะพอ
ก็ดู ถ้าไม่พอก็ก็สังเกตดูอาการ ถ้ามันเหลืองแสดงว่าขาดปุ๋ยเราก็เติมทีละหน่อยได้
อ๋อ อ๋อ เออ
อืม
โอเค ถ้าขาดปุ๋ยก็คือต้นเหลือง
ใช่ แต่ถ้าอายุของเขามันสิบ่ต้องเติมปุ๋ยก็บ่ต้องเติมนะ
อืม
ถ้าถ้าเก็บกินหมดพอดีอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืมโอเค แต่ว่านี่มันน่าสิต้องเติมอีกอยู่มั้งพอไปได้ไกลอยู่
เติมได้เติมได้
เออ
เออ เนี่ยเห็นไหม
อืม
อวบดีไหม
อืม
มันบ่น็อกน้ำ
อืม
ลูกดกด้วยนะ
จากไม่คิดว่ามันจะรอดนะนี่
เออ โอเค
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเราสิมาเรียนรู้กันไปนำกันเนาะกับผู้ฮักสายอีสานการปลูกผักการน็อกน้ำข้อควรระวังอิหยังก็ตามที่เราเจอในสวนเราจะมาแบ่งปันกับพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เบิ่งกันแค่นี้ก่อนสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ